สวัสดีทุกคนนะครับ พบกับผมครับฮอสครับใน Channel YouTube Hossalonso ครับก็คอนเซปต์รายการในคลิปนี้เนี่ยก็คือเล่ามวยให้ฟังพูดคุยกันสบายๆครับเกี่ยวกับข่าวสารวงการมวย ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยจะพูดถึงศึก ONE Fight Night ในวันเสาร์ที่ ห้า ตุลาคมนี้ครับย้อนไปเมื่อศุกร์ที่แล้วครับโอ้โหความมันในศึก ONE ลุมพินีครั้งที่ แปดสิบเอ็ด ก็ถือว่าความเข้มข้นเดือดเอามากๆครับคู่เอกอาจจะจบไวไปแต่ก็สมน้ำสมเนื้อครับซูเปอร์บอลก็เป็นฝ่ายเอาชนะโจณัฐวุฒิไปได้เลยครับคู่อื่นอย่างเจ้าเสือใหญ่กับสุริยเล็กก็มันนะครับรวมถึงนาบิวก็ สู้กับซอเลนอูซอเลนอูก็ทนเหลือเกินครับอ่ะ นั่นคือเรื่องในอดีตนะครับในศึก ONE ลุมพินีมาพูดคุยถึง ONE ใหญ่กันบ้างครับเสาร์นี้ก็คือเป็น ONE Fight Night ครั้งที่ ยี่สิบห้า นะครับโดยมีคู่เอกในการชิงเข็มขัดคิกบ็อกซิ่งรุ่นไลท์เวทนะครับระหว่างอเล็กซิส นิโคลัสครับเจ้าของเข็มขัดเจอกับ ลีเกียนเออร์เซลครับอดีตเจ้าของเข็มขัดเส้นนี้ครับไฟที่แล้วเนี่ยการเจอกันต้องบอกว่าพลิกล็อกมโหฬารเลยนะครับเดี๋ยวมาคุยกันในเรื่องนี้มาดูกันก่อนว่าในรายการนี้เนี่ยมีคนไทยขึ้นชกด้วยนะครับมีนักมวยชาวไทยและก็หนึ่งในนั้นเนี่ยมีคนที่จะได้ขึ้นชกสังเวียน ONE ใหญ่เป็นครั้งแรกด้วยครับ ก็ที่บอกไปก้องธรณีครับจะได้ขึ้นสังเวียน ONE Fight Night ครั้งแรกครับเจอกับทาเกียคาริลอฟครับก็เป็นนักมวยชาวรัสเซียนะครับก้องธรณีได้สัญญา ONE ใหญ่มาแล้วครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็ชกในรุ่นฟลายเวทหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์งานนี้ของเขาเนี่ยก็ถือว่าเป็นงานที่ไม่ง่ายเลยนะครับเพราะว่าทางทาเกียเนี่ยก็มีอาวุธไวครับในอดีตทาเกียก็เจอกับนักมวยที่ ดังๆของไทยมาบ้างแล้วล่าสุด แพ้นักรบก่อนหน้านั้นก็เอาชนะยอดเหล็กเพชรมาเจอกับซุปเปอร์เล็กแล้วก็แพ้ชนะแบล็คแพนเทอร์ชนะช่อฟ้าเคยแพ้เดนิสพูลิสแล้วก็ย้อนไปเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็แพ้รถถังจิตเมืองนนท์ฉะนั้นแล้วกระดูกมวยของทาเกียไม่ธรรมดาเลยครับแต่อายุของเขาเนี่ยก็ สามสิบเอ็ด ปีแล้ว ส่วนก้องธรณีนะครับก็ล่าสุดก็แพ้ซุปเปอร์เล็กแบบได้กระดูกที่ดีเลยเลยครับไฟท์นั้นเนี่ยประทับใจคนดูด้วย แต่ก่อนหน้านั้นในศึก ONE ลุมพินีเขาชนะเจ้าเสือใหญ่ชนะชาลีฟมาซาลีเอฟชนะพาซาอามินปัวชนะทาอิกินายโตะชนะแซซอสชนะกิ่งซางเล็กชนะอีทีและแพ้ครั้งเดียวครับแพ้ต่อเพชรสุขุมวิทแล้วก็ครั้งแรกของเขาในศึก ONE ลุมพินีก็คือชนะกิ่งซางเล็กเท่ากับว่า ทางก้องธรณีเนี่ยเอาชนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดครั้งนะครับแพ้เพียงแค่สองครั้งเท่านั้นแล้วแพ้ซุปเปอร์เล็กด้วย ก็เอาใจช่วยครับก้องธรณีในการขึ้นสังเวียนใหญ่เป็นครั้งแรกของเขา ส่วนนักมวยไทยคนอื่นเนี่ยก็จะมีสินสมุทรสอกลิ่นมีนะครับโอ้โหนักชกผมไอ้หนุ่มมาเซอร์ครับ ผมเผ้านี่หลายคนชอบนะก็คือแบบเป็นสไตล์แบบเอควาแมน ก็ต้องการกู้ศรัทธาอีกครั้งครับสำหรับสินสมุทร สินสมุทรเองเคยขึ้นไปชิงแชมป์รุ่นไลท์เวทด้วยนะครับแล้วก็แพ้มาฟอร์มของสินสมุทรตอนนี้เนี่ยล่าสุดแพ้ดิมิทรีเมนซิคอฟ ได้เปรียบไปแล้วสองยกโอ้โหกินไปแล้วเกินช่วงตัวแต่มาโดนหน้าโดนหมัดนะหมัดฮุกปุ๊บแล้วก็ โดนน็อกไปเลยอ่ะพลิกล็อกเลยก็ ถือว่าเป็นไฟที่เจ้าตัว ค่อนข้างจะเจ็บใจแล้วก็อยากจะกลับมาเรียกศรัทธาคืนให้ได้ก่อนหน้านั้นชนะมูซินซาฟี่ครับชนะวิกเตอร์เท็กเซล่าแล้วก็ แพ้รีเกียนเออร์เซลสองครั้งติดก็คือในการชิงเข็มขัดเนี่ยแหละแล้วก็มีเคยเจอกับเลียมโนแลนด้วยแล้วก็นิกกี้โฮสเกน ทางสินสมุทรก็เข้ามาแข่งใน ONE ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง ประสบการณ์ของทางสินสมุทรมีมากกว่าคู่ชกคู่ชกของเขาเนี่ย ก็เป็น ชาวเดนมาร์กโมร็อกโกครับมาจากโคเปนเฮเกนชื่อยูเซฟอันซูอิก ก็ ดีกรีเนี่ยไม่ธรรมดานะถ้าตามที่สินสมุทรให้สัมภาษณ์ไว้ก็เป็น ถือว่าเป็นได้เข็มขัดในยุโรปเนี่ย หลายครั้งเลยทีเดียว แล้วก็ทางนักชกคนนี้เนี่ย มีรูปร่างที่สูงใหญ่ได้เปรียบสินสมุทรด้วย อย่างไรก็ตามสินสมุทรเนี่ย เจ้าตัวให้สัมภาษณ์กับทาง ONE Championship ครับเขาบอกว่า ตัวเขาได้ไปฝึกวิทยายุทธชิ้นใหม่ครับนั่นก็คือไปฝึกยูโด อ่าถามว่าทำไมต้องไปฝึกยูโด สินสมุทรเอาไม่ใช่ยูโดไม่ใช่ยูโดกังฟูขออภัยครับ สินสมุทรบอกว่าไปฝึกกังฟูก็เพื่อความอึดความทนแล้วก็ต้องรับความเจ็บปวดให้ได้ ปกติแล้วมวยไทยเนี่ยจะฝึกหลบอาวุธนะครับแต่กังฟูจะฝึกให้โดนอาวุธซึ่งทางสินสมุทรเองก็อยากพัฒนาตัวเองให้ทนอาวุธได้มากกว่าเดิมครับทนเจ็บให้ได้ ซึ่งที่ผ่านมาเราเห็นว่าสินสมุทรท้องค่อนข้างบางโดนท้องทีไรไปทุกทีก็เนี่ยเจ้าตัวไป ฝึกกังฟูมาแล้วก็หวังว่าไฟนี้เนี่ยจะทำได้ดีกว่าเดิมนะครับ คนไทยคนต่อมาทองพูนพีเคแสนชัยครับ จอมบูเลือดเดือดนะครับจากมหาสารคาม กลับมาครั้งนี้เดินเครื่องเต็มสูบแน่นอนหวังจะกลับมาคว้าชัยให้ได้โดยคู่แข่งของเขาก็คือรุยโบเทลโคนะครับซึ่งเป็นนักสู้ดีกรีแชมป์คิกบ็อกซิ่งยุโรปจากประเทศโปรตุเกส ก็เคยผ่านประสบการณ์ใน ONE มาแล้วแปดไฟต์ไม่ธรรมดาเลยนะสำหรับคู่แข่งของ ทาง ทองพูน มาดูสถิติของ รุยโบเทลโฮก่อน ล่าสุดเจอจางเป่ยเหมียนชนะแบบไม่เอกฉันท์ใน ONE Fight Night เมื่อช่วงปลายปีที่แล้ว แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยแพ้รวดเลยครับ แพ้อัสลานเบกซิลิเคฟ แพ้อาไซฮีชินากาวะแพ้ทาอิกินาอิโตะ เคยเจอกับซุปเปอร์เล็กด้วยเมื่อปี สองพันสิบเก้า แพ้ไปเจอยูตะวาตานาเบะอูชื่อนึกเหมือนนักบาส เอ็น บี เอ อดีตนักบาส เอ็น บี เอ เลยของประเทศญี่ปุ่น เคยเจอพันพยัคฆ์มาแล้วเมื่อปี สองพันสิบแปด แพ้แล้วก็แพ้น็อกยูกิโนริโอกาซาวาระ ก็ประสบการณ์ในการชก ONE เยอะแต่ชนะแค่สองแพ้ไปถึงหก แล้วมาชกในกติกามวยไทยทองพูนนี่ล่าสุดก็แพ้ซากาเรีย ซากาเรียนี่ก็จะมีคิวชกใน ONE Fight Night วันนี้ด้วยวันที่ห้าตุลาคม ก่อนหน้านั้นก็ชนะทีมูซุยคอฟแล้วก็เจอกับเอลิส บาโบซ่าจริงๆอ่ะทองพูนแพ้แต่ปรากฏว่ามันมีเรื่องของสารกระตุ้นอะไรเข้ามาทำให้ทาง ONE น่ะ กำหนดให้คู่นี้ไม่มีผลการแข่งขัน ส่วนใน ONE ลุมพินีก็เอาชนะ ยางดำชนะเพชรมงคลชนะทูมอโร่ ก็เป็นกำลังใจให้ทางทองพูนด้วย ถ้ากับว่าตอนนี้มีสามคนแล้วใช่ไหมครับนักชกไทยอีกหนึ่งคนจะว่าเป็นนักชกไทยก็ แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนแล้วกันแดเนียลวิลเลียมส์ครับเป็นลูกครึ่งไทยออสเตรเลีย ก็เป็นนักสู้แบบผสมผสานหรือ เอ็ม เอ็ม เอ นะครับก็คราวนี้เนี่ยจะเจอกับบันหมา ตัวจีก็เป็นซุปเปอร์สตาร์มากฝีมือจากประเทศจีน ซึ่งตอนนี้เนี่ย ก็หวังจะเก็บชัยไฟขออภัยจะเก็บชัยให้ได้สองไฟติด ในกติกา เอ็ม เอ็ม เอ รุ่นฟลายเวทนะครับสำหรับทางนักชก ประเทศจีนเนี่ย สถิติของแดเนียลวิลเลียมส์นะครับ โห สี่ไฟหลัง ไม่ชนะเลยแพ้ลิโต้อาดีวังแพ้โจนาธานดีเบลล่า แพ้ซุปเปอร์เล็ก แพ้เจเรมี่มิเอโด แพ้เจอหลัง เจอหลังจาซี ชนะชนะเจอหลังจาซีแล้วก็ชนะนามิกิ กาวาฮาร่าชนะเด็ดดำรงแล้วก็เคยเจอรถถังด้วย แพ้รถถังไป ก็ ถือว่าประสบการณ์มีเพียบเลยชกตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด ส่วนนักชกจากจีน ก็ล่าสุดชนะวอลเตอร์กอนซาเวสมานะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็แพ้เด็ดดำรงก็เคยชก ONE มาแล้วหลาย ปีที่แล้วนะปี สองพันยี่สิบเอ็ด อ๋อตอนนั้นเป็นรายการ Battleground ก็ คู่นี้ก็แล้วแต่มุมมองแล้วกันชอบใครเชียร์ใครแต่ ส่วนตัวผม ใครที่เป็นคนไทยเชียร์หมดเลยเออทั้งสินสมุทรทองพูน แล้วก็ทางก้องธรณีนะครับ มาดูที่คู่เอก คู่เอกนี่เป็นการเจอกันภาคที่สองระหว่างอเล็กซิส นิโคลัสเจอกับรีเกียน เออร์เซล แหม ก็ ไฟที่แล้วอย่างที่บอกไป พลิกล็อกครับขึ้นมาเนี่ยรีเกียนเป็นต่อหลายช่วงตัวเลยครับเพราะว่าเจ้าอเล็กซิสเนี่ยเป็นใครมาจากไหนก็ไม่รู้นะอยู่ดีก็ขึ้นมาได้ชิงในรุ่นไลท์เวทเนี่ยแหละครับคิกบ็อกซิ่ง ไฟต์ก่อนทางอเล็กซิสเนี่ยไปซ้อมที่ลูกสวน แต่คราวนี้เนี่ยเท่าที่ ได้ข่าวมานะครับไป สืบมา ไปซ้อมที่ภูเก็ตไฟท์คลับครับแต่ไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้ที่เขาจะไปภูเก็ตเนี่ยได้ไปลูกสวนหรือเปล่า อืมแล้วได้ไปเก็บตัวที่ภูเก็ตไฟท์คลับก็ได้ เจอกับได้ดวลเชิงกับนักมวยดีๆหลายคนเลยเลยครับ คือถ้ามองจาก อาวุธแล้วก็เชิงในการเจอกับทางลีเกียนต้องบอกว่านิโคลัสเหนือกว่าเลยเลยครับ ได้นับด้วยนะถ้าจำไม่ผิดยกไหนก็ไม่ทราบอะแต่ได้นับได้นับแล้วก็ทางลีเกียนพยายามจะเร่งจะเร่งแล้วเข้าไม่ถึงตัวครับ มันแบบเหมือนมวยคนละชั้นเลยอะแล้วคราวนี้ก็จะได้มาเจอกันอีก มา ต้องรอดูว่าทางอเล็กซิสจะป้องกันเข็มขัด ได้ไหมนะครับก็แข่งกันในช่วงเช้าของวันเสาร์ที่ห้าตุลาคมนี้คู่แรกก็จะเริ่ม เจ็ดนาฬิกาครับแล้วก็ไปยาวๆถึงช่วงเวลาใกล้ๆเที่ยงเลย ช่องเจ็ด เอช ดี ถ่ายไหมถ่าย ช่องเจ็ดก็น่าถ่ายเริ่มเวลา สิบนาฬิกาครับแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็สามารถรับชมได้ผ่านทาง Facebook ของ ONE Championship เว็บไซต์หรือว่า ทาง YouTube ก็ได้ไปติดตามชมกัน ใครที่ต้องการไปรับชมที่สนามไปได้เลยนะครับซื้อบัตรที่ Thai Ticket Major ผมน่าจะไปวันนั้นน่ะวันเสาร์ก็ไปตั้งแต่เช้าเลยครับ มาดูโปรแกรมนอกเหนือจากคู่ที่เราพูดกันแล้วนะครับ ก็จะมีเอมี่เพอร์นี่นะครับเจอกับเชียร์โคเฮนนะครับในมวยไทยรุ่นอะตอมเวท มีฮิโรบ้ามิโรวาครับเจอกับซันซ่าคาคิซอฟนะครับ มีโจฮันเอสซูมินานเออลืมพูดไปเลยเจอกับซากาเลียเอลจามารีโจฮันนี่จอมดีดของโคลอมเบีย ฟอร์มดีมาก โอ้เคยเห็นเต็มๆแล้วที่ Impact แต่ตอนนั้นน่ะไม่ได้ชนะน็อก คือน่าจะผัดกันได้นับมั้งแล้วฟอร์มดีชนะสามไฟต์รวด ชนะโคตะโอโมริน็อกเอาท์เปิดตัวใน ONE ลุมพินี เมื่อช่วงช่วงต้นปีพฤษภาคมแล้วก็มาชนะซาเฟอร์ซายิก แล้วก็ล่าสุดก็โดนนับไปก่อนแต่กลับมาได้ครับเจอกับชอนคลีมาโค ที่เดนเวอร์ครับ ในวันเดียวกับที่ซูเปอร์เล็กชนะแฮกเกอร์ตี้แหละ แล้วคราวนี้เนี่ยจะเจอกับซากเลียเอลจามารีซึ่ง ก็เจอกับ มวยอย่างทองพูนมาแล้วชนะทองพูนแล้วก็แพ้ล่าสุดแพ้อาลีฟครับ ซากาเลียเนี่ยไปซ้อมที่ค่ายซุปเปอร์เล็กเลยครับแถวจังหวัดนนทบุรี ก็ ก็โอเคนะ เรื่องของร่างกายอะไรเนี่ยเท่าที่รับทราบมาแต่อายุอานามก็สามสิบห้าปีแล้วครับเจอกับโจฮันที่เพิ่งอายุยี่สิบสองห่างกันสิบสามปี ก็ดูว่าโจฮันจะ คว้าชัยไฟที่สี่ได้หรือเปล่าแต่ นี่ มีรายการติดติดกันเลยนะครับมีพฤษภามิถุนา แล้วก็เว้นไป มากันยากันยาเสร็จตุลาเลยโห คือมีรายการ ต่อเนื่องเลยสอง สองเดือนติด สำหรับเจ้าโจฮัน เอสตูปินาน ก็น่าจับตาเหมือนกันเจ้าเด็กคนนี้เนี่ย คู่อื่นก็จะมีอายากะมิอุระครับเจอกับจีฮินรัตซวนนะครับ เอ็ม เอ็ม เอ มีโบคังมาซันเยนครับเจอกับมานซัวมาลาซีเอฟ เอ็ม เอ็ม เอ ซอเวตอ่ามีมวยไทยแบนตัมเวทโอ้โหจอรินิเคอร์ ข้ามสายมาต่อยมวยไทยไฟที่แล้ว โชว์ฟอร์มหรูเลยเอาชนะทางเอซ่าเทนพาวมาได้น็อกเอาท์ในยกที่สอง เป็นหนึ่งในนักชกที่น่ากลัวอีกคนหนึ่งเลยนะครับในมวยไทยรุ่นแบนตัมเวทเนี่ย มีหมัดที่หนัก ไฟที่แล้วเนี่ยทำให้เห็นมาแล้ว ทางนินิเคอร์เจอกับอเล็กซี่บาริโคนี่ก็เจอหน้ากันบ่อยนะบาริโคเนี่ยเราเห็นกันนะล่าสุดก็ชนะสเตฟานโคโรดีเจอกับพันลิตเจอกับเสือคิมชนะน็อกเสือคิมด้วยแล้วก็ชนะยอด ไอ คิว ก็ อืม ใช้ได้นะมวยรัสเซียตัวนี้เนี่ย มีอาวุธคมอะครับแล้วเจอกับทาง จอรินิเคอร์ด้วยอ่าก็ลุ้นกันมันน่าจะมันคู่นี้ แล้วก็จะมีอ่ะคู่รองจะเป็นก้องธรณีนะครับเจอกับทาเกียแล้วคู่เอก อย่างที่กล่าวไปอเล็กซิสเจอกับนิโคลัสเอ้ยไม่ใช่อเล็กซิสนิโคลัสเจอกับลีเกียนเออร์เซลอ่ะ มารอชมกันว่า เข็มขัดคิกบ็อกซิ่งรุ่นไลท์เวทจะยังอยู่ที่เดิมหรือจะเปลี่ยนมือส่วนนักชกไทยก็ เอาใจช่วยครับให้คว้าชัยให้ได้กันทุกคนเลยก็ขอขอบคุณครับสำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมติดตามกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ในช่อง YouTube Hossalonso แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ